และทางด้านหน้าขวามือนี้เลยครับก็จะเป็นพระอารามหลวงหรือวัดมหาธาตุนะครับ จะมีเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบินและดอกบัวตูมสร้างเป็นองค์ประธานครับ ส่วนฐานจะมีเจดีย์ล้อมรอบด้วยกัน แปด องค์ และด้านหน้าจะมีวิหารขนาด สอง ตอนครับ ด้านในจะเป็นวิหารหลวงขนาด สิบเอ็ด ห้อง และด้านหน้าจะเป็นวิหารสูง และจะมีพระปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับ ในการที่มีวิหารสูงอยู่ด้านหน้านี้ครับคือได้รับอิทธิพลมาจากอยุธยานะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนะครับอยุธยาก็จะมีอำนาจมากกว่าเมืองสุโขทัยครับ ที่นี่จะไม่ถูกพม่าตีครับ แต่ว่าจะเป็นเมืองร้างเพราะว่ามีโรคระบาดนะครับ ส่วนพระที่ยืนด้านข้างเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนี้ก็จะมีชื่อว่าพระอัฏฐารสครับหมายถึงสูง สิบแปด ศอกหรือว่าสูง เก้า เมตรนั่นเองครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ครับ ลูกค้าสามารถลงเดินเที่ยวชมได้นะครับ
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากลงจุดไหนบอกผมได้นะครับผมแต่ว่าลงไปแล้วต้องรอรถคันต่อไปนะครับเพราะว่ารถผมเป็นรถหมุนเวียนนะครับจะไม่จอดรอนะครับ ครับก็ส่วนด้านหน้านะครับผมจะสังเกตเห็นเจดีย์องค์ใหญ่นะครับผมที่มีพระพุทธรูปประทับอยู่นะครับเจดีย์องค์นี้นะครับผมมีชื่อว่าเจดีย์ห้ายอดนะครับผมหรือว่าเจดีย์ยอดกุลนะครับส่วนพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่นี้นะครับผมจะมีชื่อว่าพระหน้านางนะครับก็จะสังเกตได้ว่าใบหน้าของพระหน้านางนี้นะครับจะมีลักษณะที่อิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับซึ่งบ่งบอกได้ว่าคนในสมัยสุโขทัยนั้นนะครับมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับหรือว่าจะเรียกพระพุทธรูปแบบนี้นะครับผมว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับและเจดีย์องค์นี้นะครับผมจะเป็นที่กักเก็บอัฐิของพญาลิไทยนะครับก็คือกษัตริย์องค์ที่หกในราชวงศ์พระร่วงนะครับหรือว่าผู้ที่แต่งหนังสือเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะครับผม
แน่นอน พระร่วงรางปืนอยู่แถวนี้ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องพระเท่าไหร่ครับ
ครับด้านขวามือนะครับผมจะสังเกตเห็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับผมต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นโพครับผมมีชื่อว่าต้นศรีมหาโพธิ์นะครับก็จะเป็นต้นโพพันธุ์เดียวกันครับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใต้ต้นนะครับผม ต้นนี้อายุประมาณร้อยกว่าปีครับ
ต้นมะขาม เย็นมากเลยลมเย็น
ขวามือนะครับผมมีชื่อว่าวัดศรีสวายนะครับศรีนะครับผมจะหมายถึงดีครับส่วนสวายหรือสวายนะครับเป็นภาษาขอมนะครับแปลว่ามะม่วงนะครับผมเดิมวัดนี้นะครับเป็นเทวาลัยครับซึ่งใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์นะครับแต่พอเมื่อสุโขทัยได้เรืองอำนาจขึ้นนะครับก็ได้เปลี่ยนเทวาลัยนี้ให้เป็นวัดนะครับเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพุทธครับ วัดนี้นะครับผมลูกค้าจะสังเกตเห็นปราสาทเขมรโบราณสามหลังนะครับหรือว่าปรางทั้งสามองค์นะครับปรางทั้งสามองค์นี้นะครับผมได้สร้างแทนเทพเจ้าทั้งสามองค์ก็คือพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์พระนารายณ์ครับคือผู้สร้างผู้รักษาและก็ผู้ทำลายครับ ก็วัดนี้ก็จะมีความเก่าแก่มากกว่าวัดอื่นในสุโขทัยนะครับเพราะว่าจะสร้างขึ้นมาก่อนในสมัยสุโขทัยนะครับวัดนี้ถูกสร้างขึ้นมาในสมัยขอมนะครับผมแก่กว่าสุโขทัยประมาณสักร้อยกว่าปีถึงสองร้อยกว่าปีนะครับสุโขทัยจะเป็นเมืองเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับผมเพราะฉะนั้นวัดนี้ก็จะมีอายุราวๆสักเก้าร้อยกว่าปีได้แล้วนะครับผม
สีสวายสีสวายมะมะม่วงภาษา เขมรนะ อ๋อ นี่มะม่วงเต็มเลยแน่นอนเลย
ลูกไม่ค่อยดกครับ มันจะได้ไว้ไว้
ดีวาย
จุดนี้สนใจลงชมไหมครับผมหรือว่าไปต่อครับ
ต่อครับต่อครับ
มาด้วยกัน
มามาทีมเดียวกันครับ
ด้านซ้ายมือมองออกไปนะครับผมจะสังเกตเห็นคันดินที่ทอดตัวยาวนะครับคันดินที่ทอดตัวยาวนี้นะครับผมก็จะเป็นกำแพงของเมืองสุโขทัยนะครับเป็นคันดินสลับกับคูน้ำนะครับผมมีทั้งหมดสามชั้นนะครับหรือชาวบ้านก็เรียกกันว่าคันคูนะครับผมในสมัยนั้นที่สร้างคันดินขึ้นมาแบบนี้นะครับผมไม่ได้กันข้าศึกหรือว่าศัตรูนะครับแต่เอาไว้กันน้ำป่าไหลหลากนะครับผมสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับผมก็จะผุพังลงตามกาลเวลานะครับไม่ได้ถูกเผาถูกตีหรือว่าถูกทำลายนะครับ ส่วนกำแพงวัดศรีสวายนะครับผมถูกสร้างขึ้นด้วยศิลาแลงนะครับศิลาแลงเมื่อตอนอยู่ในดินนะครับผมจะมีลักษณะที่อ่อนนุ่มคล้ายกับดินเหนียวนะครับแต่พอเมื่อนำออกมาข้างนอกนะครับผมมาทำเป็นรูปทรงใดก็ตามนะครับจะมีลักษณะที่แข็งและมีรูพรุนครับเพราะว่าในตัวศิลาแลงนี้นะครับผมมีหลายแร่เหล็กผสมอยู่ในนั้นนะครับแต่จะไม่ขุดพบเจอที่บริเวณนี้นะครับผมจะเจอที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับและจะเจออีกที่คือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมจะเป็นแหล่งศิลาแลงนะครับ ด้านหลังองค์ปรางภายในวัดนะครับผมมีสระน้ำรูปครึ่งวงกลมนะครับผมเป็นสระล้างบาปนะครับไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมของคนในศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ
โอ้ลงไปล้างหน่อย
องค์ปรางนะครับผมจะคล้ายๆกับปรางสามยอดที่ลพบุรีนะครับแต่ว่าปรางสามยอดที่ลพบุรีนะครับผมมีลักษณะที่อวบอ้วนนะครับผมหรือว่าของสุโขทัยนะครับมีลักษณะที่ผอมสูงนะครับคล้ายกับฝักข้าวโพดที่ตั้งขึ้นนะครับส่วนกิ่งขององค์ปรางนะครับผมก็จะคล้ายๆกับกิ่งของขนุนนะครับด้านนี้จะเห็นองค์ปรางได้ชัดหน่อยนะครับผม
เอาไหม
ส่วนพื้นที่ของอุทยานนะครับผมที่รถรางได้พาลูกค้าทุกท่านแล่นผ่านนี้นะครับผมจะมีเนื้อที่ สองพัน ไร่นะครับหรือว่า สามจุดสอง ตารางกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าพื้นที่ที่เป็นเขตโบราณสถานทั้งหมดทั่วจังหวัดสุโขทัยนะครับจะมีทั้งหมด สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะครับหรือ เจ็ดสิบ ตารางกิโลเมตรนะครับประกอบไปด้วยโบราณสถานที่เป็นวัดนะครับผมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัดนะครับผม ด้านหน้าซ้ายมือนะครับเป็นกลุ่มโบราณสถานร้างนะครับจะไม่ทราบว่ารูปแบบเดิมเป็นอย่างไรครับและไม่ได้มีการบูรณะต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับวัดเหล่านี้ก็จะถูกตั้งชื่อให้เป็นวัดหมายเลขครับผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่งนะครับเห็นแค่ไหนผุพังแค่ไหนนะครับผมเราก็จะซ่อมแซมได้เท่านั้นนะครับจะไม่ต่อเติมขึ้นมาใหม่โดยที่เราไม่ทราบหลักฐานนะครับผม
บ่อน้ำนี่ก็เดิมๆเหรอคะหรือว่า
เดิมๆครับผมแต่ว่าขุดลอกใหม่ครับ
บ่อน้ำเยอะ
ครับส่วนต้นไม้ที่เห็นอยู่เป็นจำนวนมากนี้นะครับผมจะปลูกเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ตรงตามหลักศิลาจารึกที่ได้กล่าวไว้ว่าสร้างป่าหมากป่าพลูให้ทั่วทุกแห่งในเมืองนี้ป่าหมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่าลานก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มัน
บ่อ
คำว่าใครสร้างได้ไว้แก่มันนี้นะครับผมจะหมายความว่าใครที่เป็นผู้ปลูกนะครับก็ถือสิทธิ์ของเป็นของตนนะครับ
บ่อน้ำไม่เยอะ ไม่มีถนน
ส่วนคำว่าหมากนะครับผมคือคำว่าไม้ในปัจจุบันนะครับส่วนคำว่าป่าลางนะครับก็จะหมายถึงป่าขนุนครับผมเป็นภาษาขอมโบราณ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่าจะมีบ่อน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับ ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านในสมัยนั้นนะครับ แต่น่าจะไม่ใช่ประชาชนธรรมดานะครับ ที่จะอาศัยอยู่ตามบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าในสมัยนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นเขตพระราชฐานนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกเจ้าขุนมูลนายนะครับ ผมที่อาศัยอยู่ตามบริเวณนี้นะครับ ส่วนตัวบ้านเรือนต่างๆนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะสร้างขึ้นด้วยไม้เป็นหลักนะครับ ผมก็น่าจะผุพังลงตามกาลเวลาไปนะครับ เราเลยไม่ทราบรูปแบบเดิมนะครับ
สร้างสร้างสรรค์
ร่มรื่นสวยงาม เนาะ
วัดด้านขวามือนะครับ ผมมีชื่อว่าวัดตะพังเงินนะครับ ผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ วัดตะพังเงินนะครับ ผมก็จะมีเจดีย์องค์ประธานนะครับ คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือว่าทรงดอกบัวตูมสร้างเป็นองค์ประธานนะครับ เป็นเจดีย์ทรงของสุโขทัยนะครับ และบนยอดของเจดีย์นะครับ ผมมีซุ้มผ้ายืนอยู่สี่ด้านนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวิหารขนาดเจ็ดห้องนะครับ ผมก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่นะครับ สนามด้านหน้าวัดก็จะมีชื่อเดียวกับวัดนะครับ ผมคือศาลตะพังเงินนะครับ
นี่แล้วเขาปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็จะมีบูรณะเพิ่มเติมนะ
เป็นอิฐเผาบ้านเราธรรมดาเนาะอิฐแดงร้อยเอ็ดก้อน สองก้อนอิฐสองรู อิฐดีมีรู
ครับก็ส่วนเกาะกลางที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็จะเป็นพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับ คนในสมัยสุโขทัยนะครับ ผมสร้างโบสถ์จะมีอยู่สองแบบนะครับ ผมแบบที่หนึ่งคือจะมีใบเสมานะครับ ส่วนอีกแบบก็คือจะไม่มีใบเสมานะครับ เพราะว่าเขาจะใช้น้ำแทนใบเสมานะครับ เรียกลักษณะนี้ว่าอุทกเสมาหรือนาทีเสมานะครับ ก็คือคนในสมัยนั้นนะครับ ผมมีความเชื่อว่าน้ำนะครับ เป็นสิ่งที่สามารถชำระล้างสิ่งต่างๆได้นะครับ ก็ย่อมชำระล้างจิตใจของคนได้เช่นกันนะครับ ก็จะใช้น้ำเป็นอาณาเขตของวัดนะครับผม
สวยเจดีย์
เต็มยอด
น่ะธงจอมแก
ส่วนสระน้ำที่เห็นอยู่เป็นจำนวนมากนี้นะครับ ผมทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ ผมนับรวมๆทั้งหมดจะมีประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าสระถึง สองร้อย สระนะครับ เป็นสระเดิมทุกสระครับผม อุทยานแค่ขุดลอกเฉยๆนะครับ ก็ที่สาเหตุที่คนในสมัยนั้นจะมีสระน้ำไว้เป็นจำนวนมากนั้นนะครับ
อืม
ก็เพื่อจะกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงจุดตรงนี้นะครับ ผมจะเป็นพื้นที่สูงนะครับ และเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ ถึง สิบสอง องศานะครับ ผมจะเอียงจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะครับ หรือว่าจากทางด้านหน้ารถไปทางด้านหลังรถนะครับ น้ำที่ได้นะครับ ผมส่วนหนึ่งจะมาจากน้ำฝนนะครับ และส่วนหนึ่งจะมาจากเขื่อนสฤษดิ์พงษ์นะครับ เขื่อนสฤษดิ์พงษ์หรือว่าทำนบพระร่วงนะครับ ผมเป็นเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่ระหว่างเขาพระบาทใหญ่และเขากิ่วไอ้มาด้านหน้าตัวรถนะครับ ห่างจากนี้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด กิโลครับผมเป็นเขื่อนในสมัยนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ได้รับการทำใหม่นะครับ ผมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ บรรจุน้ำได้ราว สี่แสน ลูกบาศก์เมตรโดยประมาณนะครับผม ระบบชลประทานในสมัยสุโขทัยนะครับ จะเป็นระบบน้ำที่ไหลจากที่สูงนะครับ ผมลงสู่ที่ต่ำนะครับ ระหว่างสระต่อสระก็จะมีท่อเชื่อมต่อกันนะครับ
อืม
ผมแต่ในสมัยนั้นนะครับ ผมจะเป็นท่อดินเผานะครับ ผมหรือว่าท่อศิลาแลงนะครับ
อืม
ก็ถูกขุดไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์หมดแล้วนะครับผม
ต้นน้ำ ฝาย
พวก
ยอด
พวกต้นตาลนี่นะฮะต้นตาลเกิดสมัยไหนอะต้น
ปลูกใหม่ครับผม
ปลูกใหม่เนาะโอเค
แต่ก็น่าจะหลายสิบปีแล้วครับผม
อ่า
ด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะมีชื่อว่าวัดสะศรีนะครับวัดสะศรีก็จะมีเจดีย์ทรงกลมนะครับผมหรือว่าทรงระฆังคว่ำสร้างเป็นองค์ประธานนะครับได้รับอิทธิพลการสร้างมาจากลังกานะครับด้านหน้าก็จะเป็นวิหารขนาดเจ็ดห้องเหมือนกันนะครับผมและจะมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่นะครับ
นศรีธรรมราช
ที่ผมพูดว่าวิหารขนาดเจ็ดห้องนะครับผมคือจะนับตามช่องเสานะครับคือมีเจ็ดช่องเสานะครับ
เชิง พระเถระในนครศรีธรรมราชมา
มองถัดจากต้นลีลาวดีไปนะครับผมสังเกตตรงพุ่มเขียวทางด้านล่างนะครับจะสังเกตเห็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่ประทับยืนอยู่นะครับครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับผมมีชื่อว่าพระพุทธรูปปางลีลานะครับจะเป็นศิลปะที่งดงามที่สุดของประเทศไทยนะครับ
โยม
อืม
แต่ว่าองค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับผมองค์จริงถูกอัญเชิญไปไว้ที่วัดเบญจมาศบพิตรดุสิตวนารามที่กรุงเทพนะครับผม
สวยมากเลยนะ
ไล่ก็ไม่ไปครับเพิ่มขึ้นด้วยครับประเด็น
ก็มาเอง
ใช่ครับมาเองครับ
เหยี่ยวมาไว้
ด้านซ้ายมือนะครับผมจะสังเกตเห็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับผมสระน้ำสระนี้มีชื่อว่าตะพังตะกวนนะครับตะพังหรือว่าตะเปรียงหรือว่าตอเปรียงนะครับผมจะเป็นภาษาเขมรนะครับผมแปลว่าสระน้ำนะครับส่วนตะกวนหรือว่าตะกรูหรือว่าตะกรูนะครับผมจะเป็นภาษาเขมรเหมือนกันนะครับซึ่งแปลว่าผักบุ้งนะครับความหมายก็สระผักบุ้งนั่นแหละนะครับผมก็สระสระนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดศูนย์กลางครับในการจัดงานประเพณีลอยกระทงของเทเล่นไฟของชาวสุโขทัยนะครับ
ฮะ
อืม นางนพมาศก็มาลอยที่นี่อะนะ
ครับผม
คาดว่า
ใช่ครับ
แล้วสวย
ด้านหน้าขวามือนะครับผมมีชื่อว่าวัดชนะสงครามนะครับเดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดราชบูรณะนะครับสาเหตุที่เขาเปลี่ยนชื่อวัดนะครับผมก็เพราะว่าเมื่อตอนที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับมีอายุได้สิบเก้าพรรษาครับทรงได้สู้รบนะครับผมชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดนะครับและก็ได้รับชัยชนะกลับมานะครับพ่อขุนศรีธราที่ผู้เป็นบิดานะครับจึงได้มอบวัดนี้ให้นะครับและเปลี่ยนชื่อจากวัดราชบูรณะนะครับให้เป็นวัดชนะสงครามนะครับเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนรามนะครับ
สวยวันนี้
เมืองฉอดนะครับผมปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอำเภอแม่สอดในจังหวัดตากนะครับผม
อืม ขุนสามชนเจ้าเมืองชอด
ด้านซ้ายมือมองเข้าไปนะครับผมเป็นลานอนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพ่อขุนรามนะครับผมก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่สามครับในราชวงศ์พระร่วงนะครับทรงพระโอรสของพ่อขุนศรีธราธิตกับพระนางเสืองนะครับพ่อขุนรามองค์นี้นะครับผมกรมศิลปากรนะครับได้หล่อขึ้นด้วยทองเหลืองนะครับผมผสมทองแดงและโลงด้วยดำนะครับสูงสามเมตรนะครับผมหนักสามตันนะครับภาคขวานะครับจะถือพระคัมภีร์ครับส่วนภาคซ้ายนะครับจะอยู่ในท่าอวชกานะครับผมหรือว่าสั่งสอนประชาชนนะครับ ระบบการปกครองในสมัยพ่อขุนรามนะครับผมจะเป็นระบบการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของลูกค้านะครับผมถ้าลูกค้าสนใจลงสักการะด้านล่างนะครับผมสามารถเดินออกด้านหน้าได้นะครับแต่ถ้าไม่ไปมันจะไปส่งที่เดิมครับผม